ขณะนี้เป็นเวลาตอนเส้าเาประมาณสักห้ามงคิงตอนเร้าพวกเขาจะพาทุกคนไปชมบรรยากาศตลาดเส้าที่เมืองยอดอู่แข่งพงศตรีแห่งนี้นะทุกคนบรรยากาศตลาดตอนเร้าน่าจะมีของขายแนวยูนวกิ่นเนาะก็บ,บรรยากาศจะเป็นจะัะไรนั้นก็ไปติตามชมพร้อมๆกันเอ้อทุกคนตอนนี้พวกเราขี่รถมาฮอดบริเวณตลาดเมืองยอดอู่

อันนี้ชอันนีเห็ดนำเขาเห็ดนำเขาเดวได้บ่เดวได้เห็ดนํเขาไม่ตองเหมือนซืุอใช่บุเรียวกว่นี่เดียวเห็ดนำเขาเป็นสีขาวนูุ้่วยกว่วยนี่ต้ v เดียวเดีวเลยชไอซีเจี่เดอดเกยากงสินตอามหเดีดไดบันนี้ันนี้ไดยหเดยหายหลายช้เดีเดียตอนนีตอนนี้เซกัตอนนี้ตอนนี้เซ อันนี้นีไรอะนะไนเด็กอันนี้ยเพราะคื่กอชิมเขาด้โอ้เห็ดป่าอะไรกันวันนี้ไม่าเห็ดป่าเนี่ยเป็นเห็ดขาวเห็ดแดงเห็ดดำนะเห็ดเปื่องเหรอ วันนี้วันเห็ดปิ่นแท่ไหม่เมนกันพวกนีบเต้ยนะอเ้ยยจะ้หวกันี้เต่นวันี่เกายเนี่จะเป็นกระดาบนผมถ้าเราแขนนอกเขาจะก็มีตขนหนึ่จะต้มนรอ พ่อเท่าไหร่อน่นพ่อคอัขั้นขอหาของสำคัญอะไนี่อ่ะมันมันคือกันนะคือกันนะอันนี้ใช้น้ำมันอันนี้ใช้สิอาแต่อันนี้เรอ,อ่าแจกอันอ่าสอง

เช่นข go. ้าวตนเส่นาว้นข้าวตน้งไก่ด้วเนาะแก่ไดวเนี่คือคนหลอยู่เลยมาเป็นเมืองก็ได้ไงล่ะเรื่ครั้งนี้ก็ได้ขายิ้นน่าจะเป็นสิ้นหมูซ้นเนื้อ ยังมืดอยูอ่นนใส่ผ้าใส่มีกันคล้ายๆกับตลาดทั่วๆไปนะุจะว่าจะจะมีของนแนวแปลกๆเ,เนี่ยนนามาคาเดยียวกันหมดหมดหมด้วยกันม่า À, mắc quay là... bay anh nhanh em hook khoan anh anh em hook khoan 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 anh này hook khoan anh em hook khoan anh em hook khoan anh em hook ติ้วกล้วยชิวกล้วยไปปพิษรถไตกับว่งน้ากล้วยยังื้เดีตลาดันเสาจายังหันหัว6โมงนี่สดีต้อไหม ตล,ตลาดจ,ะจะมาวะมานี้ทุกคนขนมนีตัวเป็นฮอนน้อยนีขนมนบขนมน,น,มนายจ้งใดสอพเอาให้ห้าอัน นี่น้ำเต้าหู้น้ำอะนี่ไม่เลยน้ำเต้าหู้จขอรู้เลยไปแปะจมหมดตัดข้าวเจียวจีบลายมันนี้มัวเยอมีไลเนอดึงออกันไมาเอ็มแต่ยังเอมีไลเก้าทลายลุกไปกุ้กจีแล้วอันนี้ที่สิกเป็นุกแก็ุ้ กลาน้ำอูเนี่ยปลาน้ำอูสวยด้ยเขมีตัวซุกนี่แล้วเขมีบนปิ้งเฮ้ยขอบใจ ป่าดิบได้กินอ่ไอันตัวไวซเดอถยหาพันธมูล็อบเรือเออถ้ามีตัวซุกซ้ซอยเยอะน่เอาเลยบ่มีบัลเห็ดกินเลยมาเทียวเราเพ้ยหาพันธุ์อันนี้ป่าป่าปลา่อยป่าปเปเเออยบอลนี่จะมีเต็ห้านิ้ยนำยู ทางๆตลาดนี่จะมีเป็นท้านอาหารน,นี่ยเ่็ดกันี่ไขเข้าตลาดไข่ต่องแลวไปเลาตอสิน,น และทั้งหมดนี้ก็จะเป็นบรรยากาศที่ตลาดเศร้าเมืองยอดอู่แข่งพงศรีนะทุกคนก็ยังเป็นตอนเศร้าๆอยู่ด้านในของตลาด,ลาดก็ยังมืดอยู่ ก็สำหรับวิดีโอนี้ปารดบ,บินจะจบไ้แต่เพียงเท่านี้ต้องขออภัยเสียงของปารดบ,บินค,คอยคอยคอยและวบคอยชัดเจนเนืน่องจากว่าไม่มีปัญหานั่นเองเนาะเดี๋ยวเราไปพบกันวิดีโอต่อไปอสำหรับวิดีโอนี้พวกเราลาไว้แต่เพยงเท่านี้ขอขอบใจทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมเดอ้อวันนี้ก็คือตลาดเ้าเมืองยอดอูแข่งพงศลีสบายดี